นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เตรียมตัวเข้าพิธีวิวาห์ด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แต่กลับต้องเจอความจริงอันโหดร้าย การแต่งงานที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ทำตามความต้องการของครอบครัว และกระดาษตรงหน้าก็คือใบถอนหมั้น
ดูต่อจนจบตอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คลิกลิงก์ที่หน้าช่องได้เลยนะคะ
คืนหนึ่งเขากลับมาด้วยอาการมึนเมา และบังคับให้เธอจำยอม ด้วยความรักที่เธอมีต่อเขา เธอยอมทำทุกอย่าง แต่ในระหว่างนั้นเขากลับเพ้อพูดถึงชื่อผู้หญิงอีกคน หลังจากคืนนั้นหญิงสาวพยายามทำดีสารพัดเพื่อให้เขามองเห็นความรักของเธอ แม้กระทั่งในวันที่เหลือเพียงช่วงสุดท้ายที่ต้องอยู่ด้วยกัน เธอก็ยังทำได้แค่ส่งสายตาวิงวอน ในเวลาต่อมาเธอล้มป่วยและยังถูกญาติผู้ใหญ่กลั่นแกล้ง แต่เขาก็เข้ามาดูแลอยู่บ้าง จนกระทั่งผู้หญิงอีกคนเข้ามาเยี่ยม ทำให้เขาถึงกับผลักเธอออกไปทันที เพราะคนคนนั้นคือผู้หญิงที่เขารัก และเธอก็ถูกทิ้งอย่างหมดเยื่อใยทันที เมื่อออกจากโรงพยาบาลเธอตัดสินใจไปงานเลี้ยง แต่ตลอดทั้งงานเขายังคงให้ความสนใจเพียงหญิงคนใหม่เท่านั้น จนเธอตัดสินใจเด็ดขาด บอกเลิกและเดินจากไป ถือเป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์อันแสนเจ็บปวด
แต่โชคชะตายังทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ครั้งนี้หญิงสาวไม่ได้อ่อนแอเหมือนเดิม เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและมั่นคงกว่าเดิม ขณะที่ชายหนุ่มกลับตกต่ำลงเพราะหญิงคนรักที่เขาเลือก และยังอยากได้เธอกลับคืนมาอีกครั้ง คำตอบของเธอจะเป็นอย่างไร เธอจะกลับไปหาความรักครั้งเก่า หรือเลือกก้าวเดินต่อไป ต้องไปติดตามได้ที่ Drama Box เรื่องวิวาห์รักดั่งฝันลวงตา